สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นไงบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า สบายดีนะคะ จากคลิปที่มาผ่านมาแล้ว เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหารที่มีตัวหาร หนึ่งหลัก นะคะ วันนี้ เรามาเรียนเกี่ยวกับการหารที่มีสองหลัก และคลิปที่ผ่านมานะคะ เราเรียนเกี่ยวกับการหารที่มีสองหลักที่ เป็นจำนวนเต็มสิบใช่ไหมคะจำนวนเต็มสิบได้แก่จำนวนใดบ้าง ก็จะมีสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และก็เก้าสิบ นะคะที่เราเรียนผ่านมาคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จำเป็นเรื่องของการหารที่มีตัวหารสองหลักจ้า พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็ ติดตามไปพร้อมๆกันเลยจ้า นะคะตอนนี้คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ เป็นการหารสองหลักนะคะ เก้าพัน นะคะ เก้าพันสี่ร้อย เก้าสิบ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทำหน้าที่เป็นตัวตั้งนะคะ ยี่สิบหก ทำหน้าที่เป็นตัวหาร ที่สำคัญนะคะนักเรียนจ๋า ในหนังสือแบบฝึกหัดจะมีตารางเหมือนกับตัวอย่างเลยใช่ไหมจ๊ะ ดังนั้นอย่าเขียนตัวใหญ่เกินแล้วก็เล็กเกิน นะคะ เมื่อนักเรียนเขียน เขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เก้าพันสี่ร้อย เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นตัวตั้ง ยี่สิบหก ทำหน้าที่เป็นตัวหาร เวลาหารเราหารจากตัวหน้าไปตัวหลังใช่ไหมจ๊ะ ไม่เหมือนกับการคูณนะคะ อย่าเพิ่งสับสนค่ะ เอ๊ะนักเรียนคะ แม่สุกุลไม่ยี่สิบหกมีไหมคะ มีหรือไม่มี ไม่มีนักเรียนก็สามารถที่จะสร้างแม่สุกุลแม่ยี่สิบหกได้นะคะคนเก่งของคุณครูทำได้อยู่แล้วนะคะ ยี่สิบหก ไปหารตัวแรก นะคะตัวที่อยู่หน้าสุดเลยนะคะ ซ้ายมือของลูกเลยนะคะ ตัวแรกก็คือเก้า ยี่สิบหกหารเก้าไม่ได้นะคะ เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวหาร เราก็เลื่อนไปตัวที่สองค่ะลูกเป็นเก้าสิบสี่ นักเรียนก็ต้องไปดูว่า ยี่สิบหก คูณกับจำนวนใด ซึ่งเป็นเลขโดดนะคะ นักเรียนคะเลขโดดตั้งแต่ศูนย์ไปถึงเก้านะคะ เป็นเลขโดดนะคะ ก็คือ ยี่สิบหกคูณสาม สาม หก สาม หก สาม หก สิบแปด นะคะ สิบแปดใส่แปดเท่าหนึ่งนะคะอันนี้ไม่ถูกนะคะลูก สาม สอง หกกับหนึ่งก็เป็นเจ็ด นะคะ เราก็มาลบกัน นะคะ แล้วก็มาลบกันนะคะ ซึ่งสี่ตัวนี้ไม่ใช่ลบสองนะคะลบลบด้วยแปดนะคะลบด้วยแปด สิบสี่ลบแปดเหลือหก นะคะอันนี้ก็จะเป็น เท่าไหร่ลูก ก็จะเหลือ เท่าไหร่คะ เหลือแปดนะคะ ลบด้วย เจ็ดนะคะก็เหลือหนึ่งก็จะเป็นสิบหกตัวตั้งถัดไปก็จะเป็นเลขเก้านักเรียนก็ดึงลงมานะคะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เราก็ไปดูนะคะว่าเลขโดดตัวใดคูณกับยี่สิบหกแล้วได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะคะไม่มีใช่ไหมคะใกล้เคียงค่ะแต่น้อยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะก็คือหก หก หก สามสิบหกใส่หกทดสาม หก สอง สิบสองกับทดสามก็เป็นสิบห้าแล้วเราก็ เก้าลบหกเหลือสาม หกลบออกห้าเหลือหนึ่งตัวตั้งถัดไปคือศูนย์ นะคะเราก็ดึงลงมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ ยี่สิบหกคูณกับจำนวนใดแล้วได้หนึ่งร้อยสามสิบ นักเรียนจ๋าอย่าลืมนะคะผลลัพธ์จะต้องเป็นเลขโดดเท่านั้นห้าค่ะลูกห้าหกสามสิบ ใส่ศูนย์ทดไว้สาม สองห้าสิบกับทดสามก็เป็นสิบสามแล้วเราก็ลบกัน นะคะศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์สามลบสามก็เหลือศูนย์หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์ใช่ไหมจ๊ะ นักเรียนคะนักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่านักเรียนหารผิดหรือหารถูก นะคะคนเก่งของคุณครูเอาผลลัพธ์นะคะคือสามร้อยหกสิบห้าคูณด้วยยี่สิบหก ยี่สิบหกทำหน้าที่เป็นตัวหารพอคูณกันเสร็จแล้วจะเท่ากับ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะอันนี้เป็นวิธีหารมาดูตัวอย่างการหารสั้นค่ะลูก หารสั้นนะคะเมื่อกี้หารยาวใช่ไหมคะหารสั้น เราก็ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตั้งหารด้วยยี่สิบหก ยี่สิบหกหารเก้าไม่ได้ตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารเลื่อนมาตัวที่สองจ้าเป็นเก้าสิบสี่ได้รับสาม ถ้าเป็นหารสั้นเราเอาผลลัพธ์มาเลยนะคะแล้วก็ลบกันนะคะต่อมาเราก็ ยี่สิบหกคูณกับจำนวนใดนะคะเราก็เอาจำนวนนั้นมาเอาผลลัพธ์มาก็คือหก นะคะ ลบกันเสร็จแล้วเราก็หาเลขโดดอีกค่ะลูกที่คูณกับยี่สิบหกแล้วได้หนึ่งร้อยสามสิบก็คือห้า อย่าลืมนะคะนักเรียนจ๋า เราสามารถตรวจคำตอบโดยเอาผลลัพธ์ผลลัพธ์ในที่นี้คือสามร้อยหกสิบห้าคูณด้วยยี่สิบหก นะคะ ก็จะได้เท่ากับตัวตั้งคือ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะอันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งนะจ๊ะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะนักเรียนเป็นการหารที่มีตัวหารสองหลักเช่นกันนะคะ เมื่อกี้ตัวตั้งสี่หลัก ตัวอย่างที่สองตัวตั้งหกหลักเลยนะคะนักเรียนจ๋า ตัวตั้งเพิ่มขึ้นนะคะ ยากไหมคะไม่ยากค่ะเรามาดูพร้อมๆกันจ้า สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ทำหน้าที่เป็นตัวตั้งนะคะ สามสิบเจ็ดทำหน้าที่เป็นตัวหาร เราหารตัวที่อยู่หน้าสุดเลยค่ะลูกจ๋าสามสิบเจ็ดหารสาม ไม่ได้นะคะตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารเลื่อนมาตัวที่สองเป็นสามสิบสามก็ยังหารไม่ได้จ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารค่ะ ตัวที่สามเป็นสามร้อยสามสิบ เอ็ด นักเรียนก็ต้องไปดูเลขโดดค่ะว่าจำนวนใดที่คูณกับสามสิบเจ็ด แล้วได้สามร้อยสามสิบเอ็ดถ้าไม่มีจะต้องน้อยกว่าสามร้อยสามสิบเอ็ด เลขโดดจำนวนนั้นก็คือแปด แปดเจ็ดห้าสิบหกใส่หกทดไว้ห้า แปดสามยี่สิบสี่กับตัวรูทห้าเป็นยี่สิบเก้าแล้วเราก็ลบกันค่ะหนึ่งลบหกไม่ได้ค่ะไปขอค่ะลูกเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดลบออกหกก็เหลือห้า อันนี้เมื่อขอไปแล้วเหลือสอง สองลบเก้าไม่ได้ค่ะไปขอมาค่ะเป็นสิบสอง สิบสองลบออกเก้าเหลือสาม ลบกันเสร็จแล้วจะเหลือสามสิบห้าใช่ไหมจ๊ะสามสิบเจ็ดหารสามสิบห้าไม่ได้นะคะ เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารตัวตั้งถัดไปก็คือสอง ดึงลงมาค่ะเป็นสามร้อยห้าสิบสอง ไปดูเลขโดดอีกค่ะลูกค้าว่า เลขโดดจำนวนใดที่คูณกันกับสามสิบเจ็ดแล้วได้สามร้อยห้าสิบสอง เก้าค่ะลูก เก้าเจ็ดหกสิบสามใส่สามทดไว้หก เก้าสามยี่สิบเจ็ดกับทดหกก็เป็นสามสิบสาม แล้วเราก็ลบกันเหมือนเดิมนะคะหนึ่งโทษค่ะสองลบสามไม่ได้ค่ะ ไปขอมาค่ะเป็นสิบสอง สิบสองลบสามเหลือเก้า นี้ขอไปแล้วหนึ่งใช่ไหมคะห้าขอไปหนึ่งเหลือสี่ สี่ลบสามก็เหลือหนึ่ง สามลบสามเหลือศูนย์นักเรียนจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ นะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะลูกเป็นสิบเก้านะคะตัวตั้งถัดไปค่ะเก้าเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านักเรียนไปหาเลขโดดอีกค่ะลูกคูณกับสามสิบเจ็ด ได้เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเลขโดดจำนวนนั้นก็คือห้า ห้าคูณสามสิบเจ็ดนะคะห้า เจ็ด สามสิบห้าใส่ห้าทดสาม ห้า สามสิบห้ากับทดสามก็เป็นสิบแปด นะคะนักเรียนก็ลบกันจ้า เก้าลบห้าเหลือสี่ เก้าลบแปดเหลือหนึ่งลบกันแล้วเหลือสิบสี่ใช่ไหมคะลูกตัวตั้งถัดไปแปดเราก็ดึงลงมาดึงให้ตรงหลักนะคะลูกจ๋า นะคะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดไปดูเลขโดดอีกค่ะคูณกับสามสิบเจ็ดแล้วได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะคะเลขโดดจำนวนนั้นก็คือสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ใส่แปดทดไว้สอง สี่ สามสิบสองกับทดสองก็เป็นสิบสี่ แล้วก็ลบกันเลยนะคะนักเรียน ขีดเส้นใต้ด้วยหมึกสีน้ำแดงนะคะบางคนนะคะนักเรียนทำไม่ขีดเส้นใต้เลย และเขียนไม่อยู่ในช่อง เขียนให้อยู่ในช่องค่ะลูกอย่าเขียนตัวเล็กเกินแล้วก็ใหญ่เกินนะคะนักเรียนคนเก่งของคุณครูนะคะ บางคนไม่ขีดเส้นใต้ นะคะแปดลบแปดเหลือศูนย์จ้าสี่ลบสี่ก็เหลือศูนย์หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์อันนี้เป็นตัวอย่างการหารยาว ทีนี้มาดูหารสั้นนะคะ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปดทำหน้าที่เป็นตัวตั้งสามสิบเจ็ดทำหน้าที่เป็นตัวคูณขอโทษค่ะเป็นตัวหาร แหมต้องดูตามนะจ๊ะสามสิบเจ็ดทำหน้าที่เป็นตัวหาร หารสั้นกับหารยาวนี่เหมือนกันไหมคะลูก ไม่เหมือนนะคะ หารยาวเราตั้งหารแสดงมาแต่หารสั้นเราเอาเฉพาะคำตอบนะคะสามสิบเจ็ดหารสามไม่ได้เลื่อนมาตัวที่สองก็หารไม่ได้เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวหาร นะคะเลื่อนมาตัวที่สามเป็นสามร้อยสามสิบเอ็ดเราก็เลขโดดมานะคะเลขโดดเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะเป็นเลขโดดนะจ๊ะ แปดเราผลลัพธ์เลยนะคะ แปดคูณสามสิบเจ็ดได้สองร้อยเก้าสิบหกลบกันเราก็หาเลขโดดที่คูณกันแล้วได้สามร้อยห้าสิบสอง เก้าคูณกันได้สามร้อยสามสิบสาม นะคะลบกันเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเราก็หาเลขโดดคือเลขห้า ใช่ไหมคะ ห้าคูณกับสามสิบเจ็ดได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วก็ลบกันเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สามสิบเจ็ดคูณสี่ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดผลลัพธ์ที่ได้คือ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนจะ ทราบได้ไงว่านักเรียนหารผิดหรือหารถูก เราก็สามารถที่จะตรวจคำตอบนะคะเอาผลลัพธ์คือ แปดพันเก้า ร้อยห้าสิบสี่ มาคูณกับสามสิบเจ็ด นะคะ คูณกันแล้วจะเท่ากับตัวตั้ง เมื่อนักเรียน เอาผลลัพธ์มาคูณกับตัวหารและเท่ากับตัวตั้ง แสดงว่านักเรียนหารถูก นะคะ ดังนั้นสูตรคูณจะต้องแม่นยำจ้านะคะ แล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยหมึกสีน้ำแดง นะคะ ยากไหมคะ ยากไหมลูก ไม่ยาก คุณครูเชื่อมั่นเลยว่าลูกคุณครูทำได้ เพราะนักเรียนเก่งอยู่แล้ว นะคะ ตัวทดห้ามลืมนะคะ วันนี้สองตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สอง นะคะ เป็นการหารที่มีตัวหารสองหลัก นะคะ นักเรียนทำได้บ้างทำได้บ้างทำได้อยู่แล้ว นะคะ เป็นตัวอย่างที่ ให้นักเรียนเป็นแนวทางนะคะ ซึ่งป สาม นักเรียนก็เรียนมาแล้ว ตัวหารสองหลัก ตัวหารหลักเดียว นะคะ เราเริ่มหารจากตัวหน้าไปตัวข้างหลังนะคะ ไม่สับสนนะคะคนเก่ง นะคะ วันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างสองตัวอย่างมากเกินไหมคะลูก ไม่มากนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถย้อนไปดูคลิป นะคะ ว่าเราทำถูกหรือทำผิด มีตัวอย่างให้ดูนะคะ บางคนทำ ทำไม่ถูกนะคะลูกนะคะ หลายคนด้วย และนักเรียนคะ ขอความกรุณานิดนึงนะคะ คนเก่ง เวลาส่งงาน อย่าเขียนชื่อเล่น ให้เขียนชื่อนามสกุล ชั้นป สี่ทับหนึ่ง เลขที่ ชั้นป สี่ทับสอง เลขที่ ชั้นป สี่ทับสาม เลขที่ ขอความกรุณานิดนึงนะคะนักเรียน เวลาคุณครูตรวจ คุณครูไม่รู้จะตรวจให้คะแนนคนไหนเลยนะคะ ดังนั้น บางคนชื่อเล่นเนี่ยซ้ำกัน ห้องป สี่ทับสี่ มีชื่อเล่นซ้ำกันสามคนนะจ๊ะที่รักจ๋า ดังนั้นรบกวนหน่อยนะคะลูก ให้เขียนชื่อนามสกุล เลขที่ห้องป สี่ทับห้า ให้ชัดเจนนะคะ รบกวนหน่อยนะคะคนเก่ง วันนี้มีตัวอย่างให้ดูแค่สองตัวอย่าง นะคะ ไปฝึกทำ แล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจย้อนไปดูคลิปนะคะ นักเรียนคนเก่งของคุณครู คุณครูมีความเชื่อมั่นกับลูกศิษย์คุณครูทุกคนนะคะว่า ทำได้อยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อทำดูคลิปแล้วทำแบบฝึกหัดแล้ว วันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนให้ฝึกทำก่อน นะคะ ให้ฝึกทำก่อน แล้วนักเรียนค่อย มาฝึก ทำแบบฝึกหัดจริงๆให้ตัวอย่างให้เป็นแนวทางแค่สองตัวอย่าง ยากไหมคะไม่ยากนะคะ วันนี้มีการบ้านไหมคะวิชาคณิตศาสตร์ไม่มีจ้า นะคะ ดูคลิปก่อนนะคะเพื่อทำความเข้าใจ ย้ำคิดย้ำทำทำบ่อยๆลูกคุณครูก็จะเก่งมากๆเลยนะคะ วันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีนะจ้านักเรียนคนเก่งของคุณครู นะคะคิดถึงนะคะ สวัสดีจ้า